เล่าเรื่องสังคมศึกษาสวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูเรื่องของ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ จะพูดถึงหน่วยงานต่างๆที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นะครับ มีหน่วยงานไหนบ้าง มี3หน่วยงานสั้นๆ ไปดูกันเลยครับ อันแรกครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินสัญลักษณ์ดังนี้นะ โลโก้ของเขานะครับ โลโก้ของเขาคือประมาณนี้นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน พระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา วุฒิสภาก็คือสวเนี่ย สวแนะนำมา พระองค์ก็แต่งตั้ง นะครับ โดยมีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการ จำไว้เลยนะว่าทุกครั้งที่มีการ แต่งตั้งนะครับ ก็จะต้องมีผู้รับสนองราชโองการด้วยนะครับ <coughs> มีทั้งหมด3คนกรรมการนะครับ มีทั้งหมด3คน อยู่ทั้งหมด6ปี3คนนี้อยู่6ปี นะครับ หน้าที่ของเขาทำอะไรบ้าง รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ กระทำเรื่องต่างที่มันไม่เป็นธรรม ประชาชนอย่างเราสามารถฟ้อง ที่สายด่วน 1676 นะครับ เป็นสายด่วนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่คนไหนที่ทำหน้าที่ ไม่ยุติธรรมบ้างนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน นะครับ เมื่อรับเรื่องร้องเรียนก็ทำการพิจารณาตรวจสอบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะประเมินผลแล้วก็รายงานผลต่อคณะรัฐมนตรี ทุกๆปี ฉะนั้นถ้ามีคำถามถามว่า รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนจากการกระทำความเดือดร้อนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ เป็นหน้าที่ของใครก็ตอบไปเลยว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่อไป คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตัวย่อก็คือปปช. ปจุดปจุดชจุด ปปช.เนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาอีกแล้วนะ วุฒิสภาแนะนำอีกแล้วให้พระองค์แต่งตั้ง โดย มีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการ มีประธาน1คนนะครับ ประธานปปช.เนี่ย1คน แล้วก็กรรมการอีก8คน ฉะนั้นรวมกันก็มีทั้งหมด9คน ดำรงตำแหน่ง9ปี 9คน 9ปี ปปช.นี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง ชื่อของเขาก็คือป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชื่อเขาบอกไว้แล้ว นะครับ ว่าเป็นนกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเจ้าที่ระดับสูงของรัฐ ก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับอธิบดีต่างๆนะครับ นี่แหละนะครับปปช.ทำหน้าที่ในการตรวจสอบหนี้สินและก็ทรัพย์สิน ว่าคุณเป็นรัฐมนตรีเป็นนายก 2-3 ปี 4 ปีเนี่ยคุณมี เงิน เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มีหนี้สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับคุณไปโกงเข้ามาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านี่คือหน้าที่ของปปช.ในการตรวจสอบ นะครับถ้าพบเหตุว่ามีการทุจริต ถ้าพบนะว่ามีการทุจริตก็คนนั้นก็จะต้อง ทำการสืบสวนอีกสืบสวนและสุดท้ายก็ต้อง ออกจากตำแหน่ง นะครับเมื่อคนนั้นพ้นจากตำแหน่งจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมือง5ปี ประมาณนี้เนาะปปช.นะครับทำที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ ไต่สวนสรุปสำนวน เสนอต่อวุฒิสภา นะครับ และถ้ามันมีเรื่องราวนะครับต่างๆที่ว่าถ้ามีความมูลความผิดจริงก็จะต้องเอาเรื่องนั้นนะครับไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัวนี้เป็นศาลเฉพาะของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้น นะครับเหตุผลที่ไม่เอาไปรวมกับศาลอื่นก็เพราะว่าป้องกันการแทรกแซงหรือว่าป้องกันแบบ ความลำบากใจของการตัดสินของศาลนะครับก็เลยแยกไปเลย นะครับศาลนี้ถ้ามีการตัดสินว่าผิดจริงก็ออกจากตำแหน่งเลยนะจะไม่มีการแบบอุทธรณ์ประมาณนี้ นะครับและก็ปปช.จะต้องประเมินผลและรายงานผลต่อคณะรัฐมนตรีทุกปี ฉะนั้นถ้ามีคำถามถามว่าหน่วยงานใดที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือหน่วยงานใดในการทำหน้าที่ในการตรวจสอบ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ก็คือปปช.สัญลักษณ์ตามนี้ นะครับแล้วก็สายด่วน1784โทรได้ตลอดเลยนะถ้ามีเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับพบเห็นว่าอยู่ดีเฮ้ยนายกอบต.คนนี้ทำไมอยู่ดีร่ำรวยผิดปกติ ออกรถออกบ้านซื้อที่ดินร่ำรวยผิดปกติเงินเดือนไม่น่าซื้อได้เราสามารถ มันต้องมีเอกสารหน่อยแหละนะครับในการฟ้องร้องนะครับอยู่ดีพบเจอเฮ้ยทำไมอบต.ทำไมนายกทำไม นายกเทศบาลคนนี้ร่ำรวยผิดปกติเราสามารถแบบ ให้ปปช.ตรวจสอบได้ นะครับประมาณนี้เนาะ และคณะกรรมการหรือว่าองค์กรสุดท้ายคือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ตัวนี้เช่นเดียวกันครับพระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา โดยมีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการมีประธานกรรมการคนนี้1คนแล้วก็กรรมการอีก6คนรวมเลยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีทั้งหมด7คน นะครับอยู่ทั้งหมด6ปีตรวจเงินแผ่นดินชื่อเขาทำตามวัตถุประสงค์เลยก็คือทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้จ่ายของหน่วยงานภาครัฐ ดูหน่อยว่าโรงเรียนของพวกเราได้เงินมาเท่านี้เนี่ย ใช้เงินไปเท่าไหร่โปร่งใสไหมประมาณนี้ นะครับกำหนดกฎเกณฑ์วางนโยบาย นะครับในการตรวจเงินแผ่นดินให้คำปรึกษาและตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดิน นะครับพิจารณาวินิจฉัยความผิดทางงบประมาณและการคลัง นะครับฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐต่างๆเวลาได้รับงบประมาณมาจากภาครัฐมาจากแบบส่วนกลางก็ต้องใช้เงินให้มันถูกต้องนะครับถ้าตรวจพบว่าโรงเรียนไหนหน่วยงานราชการไหนมีการโกงมีการใช้เงินไม่ตรงนะครับก็อาจจะมีการลงโทษมีการเข้าคุกได้นะครับชื่อย่อคือคตง.นะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีทั้งหมด3หน่วยงานประมาณนี้นะครับตรวจเงินแผ่นดินก็คือคตง.นะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบการใช้เงินนะครับป้องกันการโกงตรวจสอบการร่ำรวยผิดปกติของ นักการเมืองของนายกก็คือปปช.นะครับตรวจสอบ พิจารณานะครับรับเรื่องร้องทุกข์จากการทำงานอย่างไม่เป็นธรรมของเจ้าที่ของรัฐก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน3หน่วยงานนี้นะครับถึงแม้จะมีความแบบใกล้เคียงกันเนาะชื่อมันใกล้เคียงกันแต่ความจริงทำงานคนละด้านกันเลยดังนั้นแยกให้ออกด้วยนะครับคาบนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ